สวัสดีครับผม วันนี้มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ นะวันนี้ผมจะมา ให้ดูนะครับผมพอดีทาง Honda นะครับผม เขาส่งนะครับรถ test drive นะครับ มาให้ลูกค้า สามารถลอง test ได้นะครับผมจะประกอบด้วย รถรุ่นไหนนะครับ เรามาดูกันนะครับผม ตอนแรกนะครับค่อยเป็นในส่วนของ ซี บี Super โฟร์ อ่า ซี บี หนึ่งพันสามร้อย Super โฟร์ นะครับโบดอนะครับแม่ นะครับหนึ่งคันขอให้เป็น เอ็กซ์ เอ ดี วี นะครับ เจ็ดห้าศูนย์ ตัวโมเดล สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ต่อไปเป็นในส่วนของ Rebel หนึ่งพันเอ็ด นะครับผมตัว ดี ซี ที นะครับ ต่อไปนะครับผม พี่ใหญ่ของเราเข้ามานะครับ ซี บี อาร์ พัน Triple R นะครับผม ต่อไปนะครับผมจะเป็นในส่วนของ ซี บี อาร์ หกร้อย Double R นะครับผมนะ ต่อไปเป็นในส่วนของ เจ้า Africa Twin นะครับผม พันเอ็ดตัว ดี ซี ที นะครับก็มานะครับผมต่อไปเป็นตัว ซี บี พันนะครับผม ต่อไปก็จะเป็น ในส่วนของตัว หกห้าศูนย์ และตัว ห้าร้อย นะครับผม นะครับผม รับรองว่า ใครที่อยากลองขับขี่นะครับ รับรองว่าได้มันกันแน่นอนนะครับ นะครับผม โอเคนะครับผมและยังมีอีกหลายรุ่นอยู่นะครับที่ให้ test drive นะครับผม โอเคครับผมวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาดูในส่วนของการ test drive ของลูกค้านะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมวันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ